บอกออกตัวไว้ก่อนว่ามันเป็นหัวข้อประมาณว่าย้อนรอยหนังเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้า บางคนถามว่าเออมันยังไงมันใช่ tier list หรือเปล่าคือตอนแรกอะผมก็อยากจะทำ tier list อะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะคุยใน format ที่มันที่มันเป็นมนุษย์อะเออที่มันเป็นมนุษย์เพื่อนมันคุยกันแบบนี้มากกว่าว่าเออลองลองย้อนดูว่าเออในในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรามีงานที่เราชอบเรามีงานที่มันไม่ชอบโดยที่เราอาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องแบ่งเป็น format อะไรมากมายอะไรขนาดนั้นอะเออมันเป็นแบบนี้แล้วกัน อ่ะ เรื่องมาตรงนี้แล้วกันครับว่าในเดือนหนึ่งที่ผ่านมามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยผมดูหนังไป สิบแปดบวกหนึ่งเรื่องนะเอ้ยสิบเจ็ดบวกหนึ่งเรื่องนะครับต้องบอกว่าเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นสิบเจ็ดบวกหนึ่งทำไมไม่สิบแปดเลยเพราะว่าสิบเจ็ดเรื่องเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ผมไม่เคยดูมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งเรื่องที่เป็นภาพยนตร์ที่ผมเคยดูมาแล้วนะครับนั่นก็คือ Se7en ในระบบ IMAX นั่นเองถามว่าเป็นเดือนที่ดีไหมเนี่ยผมคิดว่านี่คือเดือนที่โอเคมากๆเลยนะสำหรับเดือนมกราคมในประเทศไทยเพราะว่าถ้าในถ้าเป็นของเมืองนอกอ่ะมกราคมเนี่ยคือเบืองเบืองเดือนที่มันห่วยแตกครับมันเป็นเดือนที่มีแต่หนังแบบไม่ค่อยดีเข้ามาฉายหรือเป็นหนังที่เขาแบบไม่ได้เน้นมากเออกะว่ามาแบบฟุกๆอ่ะเออมาแบบเออได้สิบล้านยี่สิบล้านก็ถือว่าโอเคแล้วเป็นหนังประมาณนั้นหรือเป็นหนังที่แบบโหไม่ไม่ไม่น่าทำเงินเยอะว่ะก็ไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อฟุกได้อะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นแน่นอนแหละสำหรับหนังฝรั่งเนี่ยมันก็จะมีหนังที่แบบ ไม่ค่อยโอเคกันมาเท่าไหร่เนาะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นหนังที่ผมไม่ชอบเลยครับคือเรื่อง Flight Risk ที่มาร์ควอลเบิร์กเมลกิฟสันกำกับเนี่ยก็ตั้งแต่เห็นว่ามันเลื่อนมาจากเดือนเอ่อธันวาไม่ใช่ธันวานี่ต้องบอกว่าเดือนตุลาคมเนี่ยเราก็สังหรณ์ใจไม่ดีแล้วครับว่าเลื่อนมกราคมพอดูหนังจริงๆมันก็ มันก็หนักจริงๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อันนี้ไม่ได้เรื่องของเดือนมกราคมไม่ได้เกี่ยวของเมืองนอกครับแต่ว่าเป็นเมืองไทยล้วนๆเลยคือนรกไร้เสียงที่เข้ามาจากกับ Night Edge อะอาร์เซลอะอาร์เซลอะเออก็ก็น่าผิดหวังคือตอนแรกผมดูอะก้ำกึ่งเพราะว่างานสร้างมันก็ไม่ได้แย่ครับแต่พอมาดูเนื้องานจริงๆแล้วอะสิ่งที่มันเล่าจริงๆอะถ้าเรามองข้ามงานสร้างไปบ้างสิ่งที่มันอยากจะเล่าจริงๆอะ ผมรู้สึกว่าการสร้าง concept ว่าตัวละครพูดไม่ได้ ไม่ใช่ไม่พูดนะครับพูดไม่ได้เนี่ยโอ้โหมัน มันทำลายการสื่อสารมากๆเลยมันทำให้เราดูหนังเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องและสื่อสารทางอารมณ์สื่อสารทางเรื่องราวแทบจะไม่ได้เลย มันกลายเป็นหนังที่ผมแบบ รอว่ามีความสนุกเมื่อไหร่แล้วมันไม่มาสักทีอ่ะมันกลายเป็นหนังที่แล้วก็จบแบบอะไรก็ไม่รู้ด้วยมันก็เลยกลายเป็นแบบเออหนังอีกเรื่องที่ไม่ชอบ และเรื่องที่สามนะครับทั้งเรื่องผมมีหนังที่ผมไม่ชอบแค่สามเรื่องนะครับจากการดูมาสิบเจ็ดบวกหนึ่งเรื่องเนี่ยคือเรื่องแสนสนั่นพันสั่นสู้ จริงๆมันไม่ไหวจริงๆทุกคนมันมันเป็นหนังตลกที่มันไม่ควรมีอยู่อีกแล้วอ่ะ มันเป็นหนังตลกที่เอาความพิกลพิการมาเป็นมุกตลก มันเป็นหนังตลกที่มุ่งเน้นไปที่การเอานักแสดงมาเล่นมุกกันโดยที่บางทีแล้วก็เรารู้สึกว่า มันไม่ขำเท่าไหร่อ่ะหรือมันใช้พลังงานของนักแสดงมากๆเหมือนเหมือนให้นักแสดงแบบอิมโพรไวส์หน้างานซึ่ง มันไม่ มันไม่ มันไม่ทำงานนะครับ คือตั้งแต่ตั้งแต่หมดยุคของนาคอมไปก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีหนังเรื่องไหนที่ทำงานแล้วแสนสนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ที่อยากจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดของแสนสนั่นมากกว่านั้นเลยคือ มันพยายามที่จะทำให้ตัวละครมันมี story อะไรบางอย่าง เพียงแต่ว่าทุกๆอย่างในเรื่องมันไม่ make sense แล้วก็ไม่มีเหตุผลเลยแบบ ทำไมพระเอกถึงอยากมีค่ายมวยอยู่กลางทะเล หนังไม่อธิบายทำไมคนนี้อยากทำโน้นหนังทำไมคนนี้อยากทำอย่างนี้ หนังไม่อธิบายอะไรเลย แล้วก็แล้วก็ไม่ได้โฟกัสตรงนี้ แล้วก็ไปเล่นมุกอะไรกันก็ไม่รู้ ซึ่งโห น่าผิดหวังมากๆ ที่ผมผิดหวังที่สุดคือพี่พิงลำพะเพิงนะ จริงๆผมผ่านงานแกมาบ้างก็มีชอบไม่ชอบนะ แต่ไม่เคยเจอหนังเรื่องไหนของแกที่มันอาการหนักขนาดนี้มาก่อนเลยสำหรับผมนะ ก็เลยแอบรู้สึกเหมือนกันว่าโห หนัก หนักจริงๆนะฮะสำหรับแสนสนั่น แล้วก็ดีใจมากๆนะว่าหนังเรื่องต่อไปของแกบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลที่จะเปิดกล้องในเดือนมกราคม ล่าสุดเลื่อนไปแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเสริมมือเขียนบทมาช่วยแกมีคนนึงว่าเออมันก็ต้องมาทำงานช่วยแกเพราะว่า ยอมรับว่าโอ้โหแกเขียนแสนสนั่นคนเดียวเนี่ยมันมันหนักจริงๆครับ อ่ะ ไม่ชอบไปแล้วมีภาพยนตร์ที่แบบว่ากลางๆไหมคือแบบว่าไม่ถึงขั้นก็ชอบแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าแย่ มีครับภาพยนตร์กลางๆเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด จำนวนทั้งสิ้นเจ็ดเรื่องนะครับใช่ไหมนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเจ็ดเรื่องนะครับซึ่ง ผมคิดว่าไอ้ส่วนกลางๆเนี่ยมันก็อาจจะ บางคนอาจจะชอบหนังเรื่องนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบหนังเรื่องนี้หรือบางคนอาจจะเห็นด้วยนะแต่ว่าก็ก็พูดกันได้กลางๆเรื่องแรกของปีผมเลยนะคือเรื่อง WOLF MAN เอาจริงก็ก็ ก็คาดหวังกับมันไว้เยอะอ่ะเออเพราะมันพุ่มกับ Invisible Man ซึ่งผมชอบมากชอบแบบชอบมากเลย The Invisible Man นะแต่กลายเป็นว่า WOLF MAN เอง เหมือนด้วยคอนเซปต์อ่ะมัน มันไม่ได้ทำงานเยอะอ่ะคอนเซปต์คอนเซปต์ของ WOLF MAN มันคือการแบบมันพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์มันคือการมนุษย์ที่ค่อยๆเสียการควบคุมซึ่ง คอนเซปต์มันคือความสนุกของมันคือตอนแปลงร่างอ่ะแต่ว่าความสนุกของคนที่เข้าไปดู WOLF MAN หรือหรือคนที่แบบไปดูหนังเรื่องนี้คือการดูแบบการไล่ล่าการไล่ฆ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น หนังมันก็เลย มันก็เลยก้ำกึ่งตรงที่ว่ามันมีช่วงสนุกของมันอยู่ช่วงที่เราชอบมากแต่ขณะเดียวกันพอถึงช่วงที่มันไล่ล่าแล้วอะเรารู้สึกว่าหนังมันมันมัน มันไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ หนังมันแบบเหมือนแก่นมันเล่าไปหมดแล้วแล้วประมาณ ยี่สิบ สิบนาทีสุดท้ายการไล่ล่ามันกลายเป็น อะไรที่ว่างเปล่าแล้วก็ไม่ได้ส่งผลอารมณ์ต่ออะไรมากมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละ มันเป็นหนังแบบ มันเป็นหนังกลางๆไป ไปแทนอะเออมันไม่ใช่หนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน มันน่าตื่นเต้นหรือว่ามันมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าหุ้ยสิ่งนี้แม่งเจ๋งว่ะอะไร feel feel ประมาณนี้ก็เลยแอบจะ ผิดหวังนิดนึงสำหรับสำหรับ WOLF MAN แต่อย่างที่บอกด้วยด้วยการแสดงด้วยด้วยด้วยสิ่งที่เขาจะเล่ามันก็พอจะมีอะไรให้ ให้จับได้อะเออให้จับต้องให้จับแล้วรู้สึกว่าเออมัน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 โอเคอยู่นะครับอ่ะ อีกเรื่องนึงที่ ก้ำกึ่งจะไม่ชอบแหละแต่คิดว่าอ่ะมันก็พอจะได้อยู่คือเรื่องสถิตปีศาจ เป็นหนังฝรั่งครับน่าจะเป็นหนังจากอังกฤษที่แบบว่าเป็นแนวแม่ชีอ่ะเออแม่ชีแบบว่าไป ไปเจอน้องชายกำลังฆ่าตัวตายแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตายอะไรประมาณเนี้ยหนังก็มีธีมของแบบ ของศาสนาเข้ามาด้วยอ่ะเออมันมีธีมของศาสนาที่มันใหญ่มากเข้ามาในเรื่องครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่า มันอาจจะเรียกร้องให้คนที่ต้องมีความรู้ศาสนาคริสต์หรือความเข้าใจใน ในบริบททางศาสนาคริสต์หรือแบบพวกตำนานของทางศาสนาคริสต์ที่แบบมาดูแล้วอาจจะรู้สึกว่า get กว่าผมอะ ในฐานะของคนดูผมก็มีความรู้สึกว่า หนังมันมันเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆแล้วพอตอนสุดท้ายที่เขาเฉลยปมออกมา มันไม่ได้ impact ของเราแต่ว่าถามว่าระหว่างทางรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ห่วยไหมหรือรู้สึกว่า มันมี jump scare โง่ๆไหมมันไม่มีนะครับแม้ว่าตัวอย่างมันจะดูมีความ jump scare มากๆแต่ในในในเรื่องจริงมันมีความดราม่านิดนึง แม้ว่าผมรู้สึกว่าบางช็อตอะบางอย่างที่เขาเล่ามันจะตลกไปหน่อยก็ตามแต่พอคิดไปคิดมาแล้วก็ภาพรวมผมคิดว่าอ่ะ มันกลางๆครับพอดูได้สำหรับสถิตปีศาจ หนังไทยเรื่องแรกครับที่ดูแล้วรู้สึกว่าโอเค ในปีนี้เนาะก็คือพนอ จากคนที่ไม่เคยดูหนังลองของเลยนะครับผมคิดว่าพนอก็เป็นงานที่ ที่ตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่งเนาะมันมีฉากการทรมานที่ผมก็รู้สึกว่างานสร้างมันทำได้ดีมากๆนะครับมีการปล่อยของเล่นของกันที่เขาคงอยากจะหยุดหลุดกรอบออกจากจานเป็นลองของแบบเดิมๆออกมาชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปอีกทีแม้ว่าจะมีปัญหาในการเล่าเรื่องนะครับแต่ว่าพอภาพรวมแล้วมันมันตอบโจทย์ของความเป็นแฟนตาซีมันตอบโจทย์ของฉากไล่ล่ามีฉากการ มีผีมีวิญญาณมี ฉากสร้างที่ดีผมก็รู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นหนังกลมกล่อมที่สามารถดูได้แบบเพลินๆไม่ต้อง คิดอะไรมากนะครับ อ่ะ มาถึงภาพยนตร์ เอ ทเวนตี้โฟร์ เรื่องแรกของปีนะครับคือ Heretics เนี่ย ก็อยู่ในโหมดกลางๆเหมือนกันครับต้องบอกตรงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมคาดหวังกับมันไว้เยอะเนาะแล้วหนังประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นอะไรที่บันเทิงสำหรับผมมากเพราะว่า มันมันคือหนังที่พูดคุยกันเรื่องของศาสนาเลยอะ ตัวละครมันคุยเรื่องศาสนาเลยเรื่องศาสนาคริสต์ความเชื่อในศาสนาคริสต์ประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์ แล้วก็นำเสนอออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายทั้งนั้นที่มันประเด็นที่ ที่อธิบายยากนะ เออเป็นประเด็นที่อธิบายได้ยากแต่ว่าเขาก็หาวิธีการ ที่จะนำเสนอออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เจ๋งว่ะเอ้ยเท่ว่ะนำเสนอแบบนี้ได้ แม้ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามีผู้กำกับที่เก่งกว่านี้เช่นมีมุมกล้องให้ดีกว่านี้หรือ บิวนักแสดงให้เล่นได้ได้ได้ดูสนุกกว่านี้มันอาจจะเป็นหนังที่ดีกว่านี้ก็ตามเนาะแต่ก็อยู่ในโซนที่ใช้ได้ แม้ว่าประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายของเรื่องผมอาจจะรู้สึกโดยเฉพาะไม่ใช่สิบห้านาทีสุดท้ายประมาณว่า ห้านาทีสุดท้ายของเรื่องเนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่ามันจบแบบ จบแบบกำปั้นทุบดินไปซะหน่อย โดยที่เรารู้สึกว่าการจบแบบนี้มันไม่ได้ส่งเสริมประเด็นของหนัง หรือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเดียวของหนังสักเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันจบแบบ shock value มันก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละ พอมองภาพรวมถอยออกมารู้สึกว่าโอเคแหละ มันมีส่วนที่เราชอบ ส่วนที่เราแบบไม่ค่อยซื้อ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกเออกลางๆแล้วกันครับสำหรับ Heretics ต่อไปน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับ ก็คือ Companion อย่างที่ผมบอกในรีวิวไปแล้วครับว่าผมคิดว่าประเด็นของประเด็นหลักของ Companion ในแง่ของหุ่นยนต์เนี่ยมันมันมันซ้ำมันแง่ของ เอ ไอ มันซ้ำมากแล้วครับ แต่ว่า ในส่วนของสิ่งที่การมีอยู่ของ เอ ไอ เนี่ยสะท้อนภาพของมนุษย์และสะท้อนความไม่เพียงพอของมนุษย์ ผ่านตัวละครเอกของเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างประทับใจ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยมีหนังที่พูดถึง ประเด็นนี้สักเท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่ามันมันมันสนุกดี ตรงนี้มันสนุกดีในการในการรื้อตรงนี้มันสนุกดีในแง่ของการภาพสะท้อนตัวละครเอก เพียงแต่ว่าพวกฉากไล่ล่า ฉากไล่ฆ่า หรือเรารู้สึกว่าเราอยากจะสนุกไปกับตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์ของนางเอก โดยการที่แบบ อาจจะเล่าในมุมมองนางเอกล้วนๆมันอาจจะเป็นหนังที่สนุกกว่านี้เราก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันเป็นได้มากกว่านี้ แต่ว่าเขาจะเลือกเป็นแบบนี้ ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เลยทำให้หนังมันเป็นหนังกลางๆแล้วกันครับ ไม่ได้เป็นหนังที่พีคเพิร์ก อะไรมาก อีกเรื่องนึงของหนังไทยที่ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ในโหมดไม่ชอบ เผลอๆจะผลักมันไปอยู่ในโหมดของ วี ไอ พี ด้วยซ้ำ แต่พอดูจริงแล้วก็รู้สึกว่าก็ได้อยู่นะ คือไอ้เป๊าะ CEO ม.หก ครับ นี่คือหนังที่แบบว่ารู้จากหน้ารู้หนังรู้เลยว่าโอ้โหทำมาเพื่ออวย ซึ่งก็เป็นหนังอวยจริงๆครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าบริษัทที่ทำหนังเรื่องนี้แม่งก็คือเอาเงินทุนมาจาก ไอ้เป๊าะที่ตอนนี้แบบมีชีวิตปกติทั่วไปเป็น ซี อี โอ ที่แบบประสบความสำเร็จก็กูอยากทำหนังชีวิตตัวเองพวกมึงช่วยทำสิ ซึ่งพอทำออกมาผมบอกเลยว่า คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับเพราะไม่ว่าจะเป็นงานสร้างเอ่ยการแสดงเอ่ยเนี่ยมันโอ้โหมันทำถึงทำดีทุกอย่างไลท์ตรง lighting คือไม่ใช่หนัง cheap แบบไม่ใช่หนังราคาถูกอ่ะคือดูออกก็รู้แล้วว่าโอ้โหมึง มึงจัดเต็มอ่ะราคามึงมึงถึงอ่ะคือผมไม่รู้ว่าให้เงินเท่าไหร่แต่ทุกทุกบาททุกสตางค์เนี่ยแม่งมันจัดอ่ะเออเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาลงมือไปที่มันไม่เกี่ยวกับชีวิตของไอ้ป๊อนะถ้ามันไม่เกี่ยวกับชีวิตความหักเหของชีวิตไอ้ป๊อผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆโดยโดยเฉพาะบรรยากาศของพี่ช่างอ่ะ บรรยากาศของการอยู่กับช่างอ่ะเฮ้ยมันรู้สึกแบบนี้จริงๆซึ่งผมเคยเป็นช่างมาก่อนนะผมเป็น engineer มาก่อนผมก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยการอยู่กับช่างการดูดบุหรี่เนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เขาทำได้ดีเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอย่างที่บอก ถ้าองค์ประกอบดีแล้วเนื้อหามันดีด้วยเนี่ย มันอาจจะไปอยู่ในในโซนที่ชอบได้เนาะ แต่ว่าพอมันพันเนื้อหาของชีวิตไอ้ป๊อเนี่ยมันไม่ได้ น่าสนใจตัวละครไม่ได้มีมิติมีแต่ความเป็นคนดีคนแบบ the best ของมันเนี่ย โดยเฉพาะตอนจบนี้ที่เป็นฟุตจริงย้ายพงย้ายพระอะไรก็ไม่รู้มันกลายเป็นว่ามันฉุดรั้งให้หนังเรื่องนี้เนี่ยทั้งที่มีงานสร้างที่ดีมีการแสดงที่ดีมีองค์ประกอบที่ดีหลายต่อหลายอย่าง มันอยู่ในแค่มันอยู่ได้แค่ในโหมดของ กลางๆเท่านั้นเองครับและเรื่องสุดท้ายในโหมดของกลางครับก็คือหนังอินโดนีเซียครับปีนี้เป็นปีหนังอินโดนีเซียของผมเลยคือโรงพยาบาลพูดตรงๆมาครึ่งชั่วโมงแรก ของหนังเรื่องนี้ผมยกให้อยู่ในในโซนชอบไปแล้วครับ คือผีก็ดุชิบหายเลยอ่ะใครอยากรู้ไงทำรีวิวหมดแล้วนะผีดุชิบหายแบบดุมากอะ ดูแบบดุสุดๆเลยแต่ว่า ครึ่งหลังคือหนังแบบเหมือนทำผีหายครับอยู่ผีแม่งหายไปเลยและเป็นหนังสืบสวนสอบสวนไล่ล่าไปแทนซึ่งไอ้ part เนี้ยถ้าทำสนุกนะ เราก็จะลืมการมีอยู่ของผีไปใช่ไหมว่าผีหายไปก็เบลอๆไปอ่ะช่างแม่งเพราะไล่ล่าก็สนุก แต่ดันทำฝั่งไล่ล่าไม่สนุกเว้ยแล้วก็ยืดเยื้อเหลือเกินกลายเป็นว่าโอ้โหความชอบของเราอยู่ในครึ่งแรกที่เป็นผีความชอบของเราอยู่ในประเด็นทางสังคมครึ่งแรกหมดเลยครึ่งหลังก็เลยกลายเป็นหนังแบบอีเลื่อยเฉยแฉะไปซะหน่อย แม้ว่าจะพกมันเขาเรียกว่าแม้ว่าจะวกกลับมาได้นิดนึงในตอนท้ายจะไม่ผีมามาส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าผมมองว่ามัน มันเหมือนสนุกครึ่งเดียวอ่ะอีกครึ่งหลังคือแบบหลงทางมากๆเพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ในโหมดของ กลางๆเป็นเรื่องสุดท้ายครับเรามีหนังที่ชอบในเดือนนี้นะครับอยู่แปดเรื่องด้วยกัน ขอเริ่มจากเรื่องที่พิเศษหน่อยแล้วกันคือ Seven Seven เนี่ยเคยดูมาแล้วเมื่อมีสิบปีครับมีสิบปีมาแล้วที่ดู Seven ในแผ่น ดี วี ดี ความคมชัดเจ็ดร้อยยี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบอะไรสักอย่างเคยดูมาแล้วหลายปีมาแล้วแต่ไม่ค่อยได้ดูซ้ำเพราะมันไม่ใช่หนัง <laughs> ที่คุณจะหยิบมาดูซ้ำได้ทุกวันนึกออกใช่ไหม Seven อ่ะ คราวนี้ก็ไปดูใน IMAX อีกครั้งครับก็รู้สึกว่าโอ้ ชอบ รู้สึกว่าหนังมันมันมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยงานเสียง ด้วยงานภาพที่คมชัดด้วยการเห็นการแสดงที่ชัดๆมันทำให้หนังมัน มันเหมือนฟื้นคืนชีพแล้วแล้วมีพลังแบบใหม่เข้ามาความความสถานการณ์มันทำให้รู้สึกว่า มันอึดอัดและน่าขยะแขยงมากยิ่งขึ้นแล้วมันเห็นว่าเฮ้ยการดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันคือสิ่งที่พิเศษจริงๆแล้วมันแล้วหนังเรื่องนั้นมันจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของมันก็คือเวอร์ชันที่เราได้ดูมันในโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับมันเป็นการเน้นย้ำหนึ่งครั้งว่าเออ ภาพยนตร์สำคัญก็เลยก็เลยชอบหนังเรื่องนี้มากนะครับ อีกเรื่องนึงที่ น่าจะเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกของปีที่ผมได้ดูในปีนี้เลยนะครับคือ Memoir of a Snail ครับ ภาพยนตร์เขาเรียกว่า Stop Motion จากจากประเทศออสเตรเลียอ่าเขาเรียกเป็นนะฮะเป็นเรื่องประเทศออสเตรเลียก็เป็นเรื่องราวในประเทศออสเตรเลียเลยเนาะ เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มองย้อนกลับไปในชีวิตของตัวเองครับ แม้ว่าจะเป็นแอนิเมชัน stop motion นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างหนักหน่วง เรื่องราวที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เล่าเรื่องราวของการความตายการแยกจากการโดนทรมานการโดนหลอกของชีวิต เขาใช้ อารมณ์ขันของแอนิเมชันเขาใช้อารมณ์ขันของตัวละครเขาใช้อารมณ์ขันของบทพูดมาเล่าเรื่องราวที่หนักหน่วงและทรมานออกมาให้ได้พอดูได้พอได้ยิ้มพอได้มีมุมปากด้วยแม้ว่าเรื่องราวมันจะโหดร้ายมากเลยมันคือมันคือจะมองเป็นการบำบัดก็ได้มันจะเป็นการเล่าเรื่องอย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าหนังมันเล่าด้วยด้วยคนแสดงคงหนักเกินไปเราใช้แอนิเมชันในการ ให้เรื่องราวย่อยย่อยเรื่องราวเหล่านี้ออกมาให้ดูได้ง่ายเพราะฉะนั้น Memoir of Snail ก็คืองานที่ผมผมชอบมากในปีนี้นะครับ หนังญี่ปุ่นเรื่องแรกของปีของผม ก็เป็นเดือนที่เรียกว่าถ้าดูหนังมกญี่ปุ่นในเดือนมกราคม ผมอาจจะประทับใจมันเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นั่นคือบ้านผีอิหยังวะครับ House of Sayuri คือภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องแรกที่ดู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ นี่คือภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกแบบ แบบปาฏิหาริย์เลย เพราะปกติแล้วผม ผมจะไม่ชอบ acting ญี่ปุ่นครับ ยิ่งเป็นหนังแนว mass mass แบบเนี้ย acting ญี่ปุ่นมันจะล้นเกินไปสำหรับผม แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาเอาความสยองขวัญมาผสมกับความแฟนตาซีมาผสมกับความตลกอ่ะ มันทำให้ acting ของญี่ปุ่นเราเนี่ยมัน work เข้ากับเรื่องราวได้นะครับ ตัวผีเองก็หลอกแบบโหดสุดๆเหมือนกัน เวลาที่ตลกก็ตลกแบบบ้าบอสุดๆเหมือนกัน มันกลายเป็นสอง part ที่รวมกันแล้วมันแข็งแรงมากๆ ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือหนังมีแก่นที่อยากจะเล่า มีโทนที่อยากจะเล่า มี story ที่ถูกอยากจะเล่า ซ่อนไว้ในความน่ากลัวและความตลกเหล่านี้ด้วย มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้ มันมันไปได้ในทุกๆทิศทางสำหรับผมมากๆนะครับ ก็เลยชอบมากๆสำหรับบ้านผีอิหยังวะ เอ ทเวนตี้โฟร์ อีกเรื่องนะครับที่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะชอบคือ Baby Girls คือหน้าหนังมันดูมันแบบหนังความสัมพันธ์คนคุยกัน แล้วก็ทุกคนก็โปรโมทว่าโอ้ยมันเป็นหนังเสียวนะมันเป็นหนังเสียวดูไปต้องเสียวแน่ๆอะไรประมาณนั้น แต่พอดูจริงแล้ว มันเป็นหนังสำรวจตัวละครครับมันเป็นหนังสำรวจความต้องการของผู้หญิงคนนี้ว่าความต้องการนี้มันจะพาเธอไปที่ไหน ความ awkward ของความต้องการที่เหมือนกับตัวเธอต่อต้านอยู่ตลอดเวลามันคือการที่เราไปดูการแสดงของนักแสดงระดับเทพอย่างนิโคลคิดแมนการรับส่งบทบทที่มันดีมากๆที่ทำให้เราเห็นมนุษย์ที่มันมีหลายมุมหลายแง่ความเอาชนะความต้องการของตัวเองการอ่อนโยนความพ่ายแพ้การเย้ายวนดึงไปดึงมามันทำให้หนังเรื่องนี้มันพิเศษมากจริงๆครับผมดูแล้วผมชอบมากๆขนาดแฟนผมไปดูด้วยกันเนี่ยเขาไม่ใช่สายหนังอาร์ตเขารู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ย หนังมันชอบหนังมันพิเศษมากๆเลยสำหรับ Baby Girl นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องขอบคุณชาวตีลังกาดูหนังในช่องแชทมากๆนะครับที่บอกว่าเฮ้ยพี่ ไปดูหนังเรื่องนี้เหอะแล้วมันเลยกลายเป็นหนังที่ผมชอบอีกเรื่องนะครับคือ Hidden Face ครับหนังเกาหลีเร่ร้อนซ่อนชู้คือชื่อภาษาไทยครับต้องบอกว่าพอเห็นชื่อแบบร้อนร้อนชูชูเงี้ยผมไม่ค่อยอยากดูเพราะเบื่อหนังแบบหนังแนวนี้ยิ่งเป็นหนังเกาหลีก็รู้สึกว่าเออเหมือนจะเหมือนจะเห็นอยู่แล้วมันจะไปที่ทิศทางไหนอะนึกออกไหมเราก็รู้สึกแบบอ่าเราไม่ชอบเกาหลีทางนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าหลายๆคนแนะนำมาก็อ่ะไปดูแล้วกันนะครับยอมรับครึ่งชั่วโมงแรกเหมือนดูหนังโป๊ครับ บรรยากาศหนังโป๊เลยการเล่าเรื่องแบบหนังโป๊เลยรู้สึกว่าโอ้โหมัน มัน cheap เหลือเกินมันราคาถูกเหลือเกินมันดูแบบโอ้ยขายหนัง erotic เกาหลี erotic หรอนี่กูอยู่ในยุคต้น สองพัน หรือเปล่าเนี่ย แต่พอพ้นประมาณครึ่งชั่วโมงแรกไปแล้วครับหนังเริ่มเผยว่าตัวเองคืออะไรอ่ะ ความสนุกเริ่มมาแล้ว เริ่มมีการพลิกผันไปมาและพลิกผันทั้งเรื่องราวพลิกผันทั้งตัวละครรวมถึงเผยสิ่งที่ตัวเองอยากเล่าจริงๆและสะท้อนมุมมืดของสังคมเกาหลีออกมาได้อย่าง ได้อย่างโชกโชนร้ายกาจและจบแบบ ผมว่าผมชอบมากผมว่ามันเป็นการจบที่ทรงพลังแล้วก็เจ็บปวดในเวลาเดียวกันมากๆเพราะฉะนั้น Hidden Face ก็เลยกลายเป็นงานที่ชอบแบบเซอร์ไพรส์ฮิตอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องที่ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะครับดูตัวอย่างแล้วรู้ว่ารักมันแน่ๆเลยคือ SingSing ครับ วัยหนุ่มในโลกแห่งความหวังแล้วกันครับถ้าในหนุ่มคือหนังที่พูดถึงด้านมืด SingSing คือการรักษาความหวังด้วยศิลปะผมว่าท้ายที่สุดแล้ว SingSing ไม่ได้เล่าเรื่องราวของคนในคุกไม่เล่าเรื่องราวของเรื่องราวในคุกหรือชีวิตในคุกแต่เล่าเรื่องราวว่า ศิลปะมันหล่อเลี้ยงความหวังในคุกได้ยังไง การเล่นละครเวทีในเรื่องนี้การไปคัดเลือกนักแสดงจากคนที่อยู่ในคุกมาเล่นแสดงการได้แสดงเป็นคนอื่นมันหล่อเลี้ยงให้พวกเขา มีความหวังและรักษาความเป็นมนุษย์หรือบางคน ไปเจอความเป็นมนุษย์ในนี้ได้ยังไงความพิเศษของหนังเรื่องนี้คือการเอาคนที่ติดคุกจริงๆมาเล่นอ่ะไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพแต่ขณะเดียวกันแล้ว การที่เราค่อยๆเห็นเขาค้นพบตัวละครนั้น กำลังเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะ โอ้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกวันที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เลยพิเศษมากๆสำหรับผมนะครับสองเรื่องสุดท้ายผมเรียกว่าเป็นหนังแนว แนวคนคุยกัน แต่พอคุณคุยกันแล้วมันแล้วมันเก่งมากมันก็จะออกมาเป็นเหมือนหนังสองเรื่องนี้ครับ เรื่องแรกเลยคือ The Room Next Door ครับ เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับก็มีเพื่อนสองคนที่ไม่ได้เจอกันมานานครับ มาเจอกันอีกครั้งแล้วคนหนึ่งก็ขอว่าเออ ช่วงช่วงสุดท้ายของชีวิตของฉันนะช่วยมาอยู่กับฉันหน่อยได้ไหมช่วยมาอยู่ห้องข้างๆของฉันหน่อยได้ไหม หนังแค่นั้นเลยครับแล้วตลอดเวลาทั้งเรื่องเลยก็คือสองคนเนี้ยคุยกันครับ แต่สิ่งที่เขาคุยคือคุยเรื่องชีวิต คุยเรื่องศิลปะ คุยเรื่องการเมือง คุยเรื่องหลายต่อหลายเรื่องหรือบางทีก็ดูเขากินข้าวคุยเขาเถียงกัน คุยเขาทะเลาะกันแต่ด้วยความที่ว่า บทอันเนี้ยมันเป็นบทที่ดีมากครับแล้วมันเป็นบทที่ถูกเขียนมาเพื่อให้เราคิดตามตัวละครสนุกไปแล้วสนุกตลอดเวลาคือตัวละครไม่ได้แบบย่ำอยู่กับที่เดิมหรือคุยเรื่องราวน้ำเน่าน่าเบื่ออะไรเกี่ยวกับชีวิตนะคือเขารวมเรื่องปรัชญาชีวิตรวมเรื่องสิ่งที่ผ่านมาความสัมพันธ์ต่างๆ บวกกับได้นักแสดงสองคนของเขาเรียกว่า top ของ generation นี้ก็คงไม่ผิดนะครับทินดาสติงตันกับจูเลียนมัวมารับบทนำในเรื่องเพราะฉะนั้นทุกๆทุกๆ element ทุกๆบทสนทนาทุกๆการเดินขึ้นมาแล้วเดินรอบห้องหนึ่งครั้งเนี่ย มัน มันเต็มข้อครับมันล่อเต็มตีนมันเต็มไปด้วยมันเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความพิเศษแล้วเราไม่รู้สึกว่า หนังมันมันมัน act อะบางทีการคุยเรื่องพวกนี้มันจะชอบมีหนังที่มันรู้สึกว่ามันมัน act อะแต่หนังเรื่องนี้มันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็สีสันของหนังก็ สวยงามมากๆนะครับ และเรื่องสุดท้าย ที่ผมชอบแล้วก็อยู่ในโหมดของหนังคุยกันเลยคือ A Real Pain ครับ ภาพยนตร์ที่กำกับ เขียนบทแล้วก็แสดงนำโดยเจสซี่ไอเซนเบิร์กนะครับเป็นตาตามาร์คซักเกอร์เบิร์กใน The Social, The Social Network แล้วก็ เอ่อ Lex Luthor ใน Batman v Superman ตอนแรกผมงงเหมือนกันนะครับว่าหนังที่มีหน้าหนังตลกแบบนี้จะมาอยู่ในหนังรางวัลได้ไง บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม มันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ แต่พอดูหนังจริงแล้วเข้าใจครับ เพราะว่ามันคือหนังตลกก็จริงนะครับ มันเป็นหนังตลก road trip ธรรมดา แต่ว่า layer ในการเล่าเรื่องเขามีถึงสามระดับ คือว่าระดับแรกคือความตลกของความสัมพันธ์ของตัวละครพี่น้องคู่นี้คนนึงเคร่งเครียดคนนึงเคร่งขรึมอ่าคนนึงเคร่งเครียดคนนึงจริงจังคนนึงอ่าไม่ใช่คนนึงเคร่งเครียดคนนึงสนุกสนาน แต่ในความสนุกสนานนั้นมีความเศร้าอยู่ layer ที่สองเลยคือการที่เนี้ยเป็น road trip ก็จริงแต่เป็น road trip ที่โปแลนด์ครับไปเยี่ยมยาไปเยี่ยมเยือนชาวยิว และคนที่อยู่ในทริปเนี้ยก็คือคนที่เป็นชาวยิว หรือคนที่เปลี่ยนศาสนาเป็นชาวยิว ชาวยิวอยากที่จะกลับไปดูประวัติศาสตร์ของตัวเอง บางคนเป็นผู้อพยพ generation ที่สามครับ บางคนเป็น generation ที่สอง บางคนหนีมาทัน บางคนหนีหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และกลับไปเยี่ยมเยียนสถานที่ต่างๆ layer ที่สองเลยคือการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์จากสิ่งที่เกิดขึ้น และ layer ที่สามตรงนี้จะเป็น layer ที่สำคัญมากๆเลย คือผม รู้สึกว่าเขาสามารถสอดประสานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามาร่วมกันได้ครับ เขาสอดประสานทุกทุก element ของเรื่องเนี่ยเข้ามาได้ บางทีการเยี่ยมเยือนสถานที่ต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น บางครั้งการบทสนทนาบางอย่างมันทำให้เรื่องราวของพื้นที่เนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มันเป็นงานที่ผมเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันพิเศษจริงๆ แน่นอนแหละถ้าคุณไม่ได้มอง layer พวกนี้คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าหนังมันก็เป็นหนัง road trip ธรรมดา แต่ถ้าคุณมองเห็น layer พวกนี้เนี่ยมันก็จะเราก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องราวของมุมมองผู้อพยพ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เล่าไปพร้อมเพรียงกันและสอดประสานกันด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องแข็งแรงมากจากบทภาพยนตร์นะครับ มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นโดยความบังเอิญได้เลย มันเป็นเรื่องราวของบทภาพยนตร์ล้วนๆ และการแสดงของพี่เคียเร่คีเรนนะครับที่รับบทเป็นคนที่สนุกสนาน แต่แฝงความเศร้าเนี่ยก็ก็เรียกได้ว่าสามารถทำได้อย่างคมคายแล้วก็เป็นตัวละครที่มีมิติมากๆเนาะทั้งทุกคนในทุกเรื่องอะตัวละครมีมิติมากๆ ทุกคนมีตัวละครมิติมาก เพราะฉะนั้น A Real Pain ผมก็เลยไม่แปลกใจที่ที่สามารถได้เข้าชิงออสการ์สองรางวัลนี้ แล้วก็คู่ควรมากๆนะครับแล้วก็เลยเป็นภาพยนตร์ที่ผมชอบอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้เนาะก็ทบทวนกันก่อนแล้วกันครับ มีเรื่องภาพยนตร์ที่ไม่ชอบอยู่ สาม เรื่องนะครับ คือแสนสนั่นพันธุ์สั่นสู้ครับ นรกไร้เสียง แล้วก็ Flight Risk ภาพยนตร์ที่ว่ากลางๆครับ พอดูได้มี WOLF MAN สถิตปีศาจ พนอ Heretic Companions ไอเป๊าะ CEO ม.หก แล้วก็โรงพยาบาล ส่วนภาพยนตร์ที่ชอบนะครับในเดือนนี้ที่ได้ดูมาก็คือ Memoir of a Snail บ้านผีอิหยังวะ Baby Girls Seven Hidden Face SingSing The Room Next Door แล้วก็ A Real Pain นะครับอ่ะใครไปดูภาพยนตร์เดือนที่หนึ่งมาดูมากี่เรื่องครับ เรื่องไหนมีเรื่องที่ชอบ เรื่องไหนไม่ชอบ หรือเรื่องไหนอยู่ปานกลางก็ลองแชร์ลองพูดคุยกันมาได้เนาะอย่างที่บอกศิลปะเป็นภาพภาพยนตร์เป็นศิลปะนะครับ ทุกคนสามารถมองต่างกันได้อ่ะ